มาดูรอบนี้ ขอแน่นๆได้ไหมตีปกตินี่เป็นหมื่นแล้วนะ เออ นี่ดูเพิ่มเลือดเท่าไหร่ ห้าแสนเก้า และเปล่งแสงอีก สี่แสนเก้า โอ้โห my god damage total ตอนนี้เปล่งแสงไปที่แสนสามครับ โคตรแรง เอาละครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่เกม One Piece Burning Will ด้วยนะครับ และคลิปนี้ผมเนครอสจะมานำเสนอลุงเซ็นโงคุ หก ดาว pvp อาจจะขันอะไรนักหนาล่ะเออลุงเซ็นโงคุ หก ดาว pvp หนึ่ง vs ห้า นั่นเองนะครับ และเนบอกเลยว่าคลิปนี้โคตรว้าวนะครับผมมาฮะเนี่ยลุงเซ็นโงคุของเนเองเลยอ่านี่เป็นรหัสใหม่ของเนนะฮะเป็นไงลุงเซ็นโงคุหกดาวนะครับถ้าได้ยินเสียงขันอะไรยังไงขออภัยด้วยนะครับเสียงไก่เองนะเออไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครขออภัยด้วยนะฮะก็คือเนมาอัดช่วงเช้ายังไงขออภัยด้วยอ่ะในส่วนของลุงเซ็นโงคุคลิปนี้เป็น gameplay หกดาว vs กับหกดาวนะครับหนึ่ง vs ห้า ซึ่งคลิปนี้เนจะได้พบกับเซตทหารเรือในตำนานนั่นเองนะครับผมสามทหารเสือนะฮะเอ้ยไม่ใช่สิสามพลเรือเอกนั่นเองนะครับคิสรุอาคาอินุและคุซันนั่นเองนะครับแล้วก็มีแครกเกอร์นะแครกเกอร์หกดาวกับลุงเซนโงคุหกดาวของศัตรูเช่นเดียวกันแต่สำหรับคลิปนี้เนมาเหนือกว่าแน่นอนฮะเดี๋ยวเราไปรับชมกันว่าเทคนิคที่เนใช้เนี่ยใช้ยังไงถึงเอาชนะเขามาได้นั่นเองนะครับผมมาเราไปรับชมกันเลยครับและแน่นอนครับคุณผู้ชมศึกแห่ง pvp มันก็ต้องค้ำคอกันด้วยศักดิ์ศรีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะฮะเออมาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับเนบอกเลยว่าเกมเนี่ยเน้นๆมันๆแน่นอนฮะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเนจะเปิดไว้ที่คูณสองแล้วก็ให้คุณผู้ชมดู cutscene แอนิเมชันไปจนถึงรอบที่สี่ก่อนนั่นเองนะครับรอบแรกๆเนไม่ได้เล่นนะคุณผู้ชมอ่าคือรอบแรกๆเนี่ยเนพยายามจะเล่นแล้วแต่ว่าเนลืมเนเปิด auto ไว้ก็เลยไม่ได้กดเล่นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงแรกเนโดนยำเละเลยฮะคุณผู้ชมฮะเออจัดมาเนี่ยศัตรูจัดเน้นๆฮะอันนี้เป็นทหารบิสกิตของแครกเกอร์ฮะหกดาวปาดไปเรียบร้อยตายเกิดเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับตัวละครอุซบของเนคอนแล้วก็โดนเปล่งแสงพระพุทธองค์กับหมัดตรงไปที่หน้าฮะสำหรับคูซันคูซันก็บ้าแล้วเออเซนโทมารุเซนโทก็บ้าแล้ววาโปเออมันมีสระโอเหมือนกันฮะและนี่ก็จะเป็นรอบของเนคอสฮะเนคอสไม่ทำอะไรเนคอสยืนนิ่งๆพอฮะเออซาวเนี่ยยิ่งใหญ่มากฮะ เออโดนแช่แข็งไปฮะซันจิแล้วก็ตายไปโดยที่ไม่โดนแช่ฮะเพราะว่า damage ถึงฮะนี่มาแล้วฮะไดฮึงท่าฮะโอ้โห ไอ้เจ้าพลเรือเอกหรือจะสู้พลเรือเอกสมัยเก่านะฮะหรือว่าจอมพลสมัยเก่านั่นเองนะครับโอ้โหนี่ปาดไปฮะตัวละครโอเด้งของเนนี่ก็ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะโอ้ยมาแล้วฮะแครกเกอร์มาแล้วฮะทหารบิสกิตของแครกเกอร์ออกไปแล้วแล้วก็ตามด้วยการโจมตีปกติของแครกเกอร์ในรอบที่สองนะครับนี่ฮะแล้วก็รอบที่สองของแครกเกอร์อีกเช่นเคยนะฮะรอบนี้จะเป็นรอบของทหารบิสกิตนั่นเองนะครับผมหมูโดนผลักไปหนึ่งที skill นี้ไม่สามารถหลบได้นะฮะโดนเต็มๆนั่นเองนะครับอ่าแน่นๆมาฮะเน้นๆมาเลยตีมาฮะ คือโดนทุกดีบง debuff ฮะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะจัดมาเต็มที่เลยเนยอมรับฮะว่าช่วงแรกเนี่ยสู้อะไรเขาไม่ได้เลยเพราะว่าเขามาเหนือกว่านะครับทีมเขาน่าจะเป็นทีมสายเติมนะเนี่ยเออโดนแน่นๆไปฮะจังหวะนี้อุ้ยจะตายแล้วคุณผู้ชมเออเนกำลังจะตายฮะเซ็นโงคุของเนแต่ว่าเอ็งฝันไปหรือเปล่านี่ฮะเปล่งแสงแห่งพระพุทธองค์ไปหนึ่งทีและตามด้วย skill buff ฮะเออเพิ่มเลือดมาฮะเพิ่ม max เอช พี และตามด้วย ultimate พระพุทธองค์แปลงกายครับ ฝ่ามือยูไรโอ้โจ จ้ะเรียบร้อยฮะจังหวะนี้โดนไป สี่พันแปดร้อย ฮะ damage ยังไม่แน่นเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ายังใช้งานได้ฮะไม่ถือว่าแย่ฮะแล้วก็โดนสาด skill มาเลยจากสามพลเรือเอกครับคุซันอาคาอินุนะครับผม ไดฮึงชาตีมาเด้งเลือดฮะตีมาเลย ยูเซคาซังนะครับสำหรับ skill นี้ หมัดฝนลาวาดาวตกครับโดน damage ไปเก้าร้อยแต่ว่าติดมึนงงทั้งสองคนแบบนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับในรอบที่สามก็โดนโจมตีแบบรัวๆไปนะครับถึงแม้จะโดนโจมตีแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ายังสามารถเด้งเลือดได้นะครับทุกการโจมตีของศัตรูที่โจมตีเซ็นโงคุขณะที่แปลงร่าง เซ็นโงคุก็จะฮิวเลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองรวมถึงตัวเองด้วยนะครับฮิว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยโดนโจมตีมาเท่าไหร่ก็มาเลยฮะไม่เป็นไรฮะโดนแน่นๆโดนเน้นๆไม่เจ็บไม่คันครับคุณผู้ชมฮะ เออมาฮะโดนโจมตีก็มาฮะจัดเต็มที่เลยเนี่ยศัตรูปล่อยแสงขึ้นพลังพิฆาตมาและตามด้วยหมัดเหล็กกำปั้นทุบปัตตภีนะฮะ โดน damage ไป เก้าพัน เกือบหมื่นนะถ้ารวมกับ damage แสงที่เซนโงคุศัตรูทำได้นี่ก็เป็นหมื่นเลยนะครับเนี่ยฮะถ้าแสงมาอีกหนึ่งตัวแล้วสำหรับลุงคิสรุฮะเตะไปหนึ่งทีโอ้โหเข้าที่หน้าเลยนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรฮะยังติดโล่อยู่ติดโล่ของเซนโงคุนะครับโอเด้งก็เลยเลือดไม่ลดนะครับผม แต่ถึงกระนั้นคุซันเขาก็ยังสาด skill แบบไม่ยั้งฮะยาเรยาเรไปฮะไอซ์เอสโดนไปเต็มที่ฮะเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด <laughs> เต็มที่จังเลยเออจัดมาฮะแล้วก็เป็นรอบของอาไคนุฮะไดฮึงทาอินุกามิกุเรนมาฮะ skill ยับยับเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรฮะจัดมาเต็มที่ยิ่งคุซันนะครับเอ้ยไม่ใช่คุซันสิยิ่งเซนโงคุโดนโจมตีเท่าไหร่ buff กล้าหาญของเขาจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นและแน่นอนว่าถ้าหากเราใช้ buff กล้าหาญนะครับพลังชีวิตของเซนโงคุเขาจะเพิ่มแบบไม่จำกัดเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะเกมนี้หนึ่ง vs ห้า มันๆไปฮะจังหวะนี้ยังไม่หนึ่งนะฮะยังไม่หนึ่งเดี๋ยวรอดูรอบหน้านะครับรอบหน้าที่โอเด้งตายนั่นเองเนี่ยฮะกำปั้นทุบปัตตภีมาครับเลเซอร์ยิง beam ปิ้วมาหนึ่งที damage เน้นๆฮะเออเน้นๆตรงไหนวะเนี่ย สองพัน กว่าอ่ะไม่เป็นไรฮะโดนไปเต็มที่ฮะจังหวะนี้เรียบร้อยมาแล้วพระพุทธองค์ของเนคอสฮะคลื่นกระแทกไปหนึ่งที damage ไม่มีเลยเพราะว่าถูกลดอัตราความแม่นยำไปฮะแต่ถึงกระนั้นก็ยังใส่เต็มที่ฮะล่อเต็มปอกเลยฮะจังหวะนี้ก็ damage ศูนย์ฮะไม่เป็นไรเราโดนโจมตีไปก่อนฮะช่วงแรกเราเน้นให้เขาโจมตีฮะเราไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเขาโจมตีเราไม่ตายอยู่แล้วนั่นเองนะครับเรารอไปเพิ่ม max เอช พี นะฮะ โดน skill หมัดฝนลาวาดาวตกอีกแล้วจังหวะนี้จะมีใครมึนหรือเปล่าฮะเออมีคนมึนหรือเปล่ามีฮะจังหวะนี้ใครมึนพระพุทธองค์มึนแต่ว่าโอเด้งไม่มึนโอเด้งเข้ามาปาดไปหนึ่งทีและตามด้วย skill ultimate ที่เราอยากเห็นกันนักอยากเห็นกันหนาฮะวิ่งดาบไปหนึ่งทีฮะแล้วก็ปาดนารีนี่ฮะยืมคำนกทีอีกแล้วเป็นไง damage แน่นๆไป เจ็ดพัน ฮะจังหวะนี้เอาล่ะเดี๋ยวเนขอปิด cutscene ก่อนแล้วกันนะครับผมปิด cutscene แล้วจังหวะนี้ก็โดนแน่นๆเน้นๆมาฮะเออโจมตีมาเลยสังเกตว่าเลือดของเซ็นโงคุเนคอสนะครับไม่ลดเลยเออเด้งเอาเด้งเอาฮะจังหวะนี้คือยิ้มให้ยิ้มเลย เอาล่ะเซ็นโงคุของศัตรูมาแล้วฮะเขาใช้ buff ไปหนึ่งทีฮะเขามีอยู่สี่ stack แต่ก็พยายามใช้ buff นะฮะ อ่าก็ถือว่าดีฮะก็ถือว่าดีก็ถือว่าเป็นความพยายามที่ดูดีนะฮะแต่ว่า buff ที่แท้จริงมันเป็นแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะจ๊ะเออรอก่อนรอรอบหน้าฮะเนี่ยรอบนี้เอ้าติดมึนงงเอออันนี้ติดมึนงงนะไม่งั้นใช้ skill ไปแล้วนะครับเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรฮะติดมึนงงแบบเอ่อแบบ bug นั่นเองนะฮะสถานะมึนงงมันยังมีอยู่นะเมื่อกี้เอาละและรอบนี้ก็เป็นรอบของศัตรูอีกแล้วนะครับจัดมาเต็มที่เลยเดี๋ยวเรารอใช้ buff นะครับเมื่อกี้ถูกลบไปยี่สิบ buff เพราะว่าโอเด้งตายนั่นเองแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเราสามารถสะสมใหม่ได้ศัตรูมีเยอะและก็สาด skill มาไม่ยั้งมันทำให้ตัวละครเซ็นโงคุของเรานะครับผมสามารถเพิ่ม Max เอช พี ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองเอาฮะเต็มที่เลยคิซารุก็จัดมายี่สิบเจ็ด buff แล้วตอนนี้แล้วก็เป็นยี่สิบแปด buff เป็นที่เรียบร้อยครับ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาดิอ้าวและตอนนี้สามสิบ buff ฮะขอเพิ่ม Max เอช พี หน่อยแล้วกันนะฮะเบ่งพลังเฮ้ยจ้ะเพิ่มเลือดมา หกหมื่น ฮะและตามด้วยการเปล่งแสงแห่งพระพุทธองค์เพิ่มมาอีก สี่หมื่น ฮะจังหวะนี้ แน่นๆครับคุณผู้ชมฮะแน่นๆฮะโดนโจมตีต่อฮะไม่เป็นไร damage ของศัตรูมันแค่หลักร้อยฮะหลักร้อยหลักพันเบาๆฮะแต่ว่าเลือดเรามีเป็นแสนและยังสามารถเพิ่มเลือดได้อีกเรื่อยๆนะครับผมเซ็นโงคุเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโกงมากๆเลยนะอยู่ tier อันดับหนึ่งของเนคอสเลยนะตัวละครตัวนี้เนให้อยู่ tier อันดับหนึ่งเลยเพราะว่าเขาโกงจริงๆ damage ของเขาสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆแบบไม่จำกัดเลยฮะเออโดนแน่นๆเน้นๆไปฮะจังหวะนี้ เนี่ยตอนเนี้ยแค่รอบเดียวนะสะสมได้ถึง สิบเจ็ด สิบแปด buff แล้วนะเอาวะเปล่งแสงไปฮะอุ้ยไม่ได้เปล่งแสงแต่ว่าขอเบ่งพลังนี่ฮะเพิ่มมา เก้าหมื่นสามพัน ฮะเลือดตอนนี้เด้งเน้นๆเด้งรัวๆไปฮะศัตรูคิดว่าเก่งคิดว่าแน่ก็ตีเข้ามาเลยฮะนี่คือเทคนิคการสู้นะครับถ้าหากไปเจอเซ็นโงคุเหมือนกันนะถ้าหากเราไม่ถูกโจมตีจนถึงแก่ชีวิตนะครับไม่จำเป็นต้องแปลงร่างเราเก็บสะสม buff ไว้ก่อนเก็บสะสม buff จนถึง turn ที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ค่อยใช้งานในส่วนของ skill แปลงร่างก็ได้ครับไม่ต้องรีบนะ ถ้าหากเราแน่ใจว่าเราไม่ถูกฆ่าตายแน่ๆให้ทำแบบเนคอสเลยนะฮะ เนี่ยสังเกตว่าเนก็เบ่งพลังไหมฮะเนี่ยรอบนี้สิบสาม stack ฮะใช้งานไปเด้งมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ฮะโอ้โหเน้นๆเลยฮะจังหวะนี้แล้วก็ถูกแช่แข็งไปในรอบที่แปดนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคนิดหน่อยนะครับเพราะว่าโดนแช่แข็งไปนั่นเองแต่ว่าการโดนแช่แข็งตรงนี้จะหายห่วงนะครับถ้าหากตัวละครเซ็นโงคุเลเวลหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับ debuff ต่างๆมันจะถูกยกเลิกไปนั่นเองถ้าหากเซ็นโงคุแปลงร่างนะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับแต่บางทีมันก็อาจจะไม่ล้างก็ได้นะอันนี้ไม่แน่ใจแต่คิดว่ามันน่าจะล้างนะเออโดนเปล่งแสงมาอีกแล้วคลื่นกระแทกไปหนึ่งทีฮะสิบห้า สิบหก stack แล้วนะครับตอนนี้สังเกตที่ buff กล้าหาญอย่างเดียวนะครับโอ้ยโดนแช่แข็งไปฮะไม่สามารถโจมตีได้นะครับในรอบเมื่อสักครู่นี้ก็ต้องรอรอบที่สิบไปฮะ โอเคได้ฮึงทามาฮะจบรอบเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้รอบที่สิบน้ำแข็งแตกแล้วนะฮะน้ำแข็งแตกแล้วนะฮะหมัดนี่โอ้โหกำหมัดแน่นแล้วฮะเซ็นโงคุบอกหน้ามึงพร้อมแตกหรือยังกูพร้อมกระแทกหน้ามึงแล้วนะจังหวะนี้เออมาฮะ เตรียมเปล่งแสงฮะอุ้ยโดนอีกแล้วมาฮะ คลื่นแสงพระพุทธองค์โดนไป หนึ่งพัน และตามด้วยกำปั้นแห่งพระพุทธองค์นะครับโอเค โดนแน่นๆเน้นๆไปฮะจังหวะนี้เปล่งแสงบ้างฮะเนคอสขอใช้งาน buff ดูนี่ฮะเพิ่มเลือดมา สองแสนเจ็ดหมื่น และตามด้วยการเปล่งแสงอีก หนึ่งแสนแปดหมื่น เอาดิ คิดว่าจะเจ๋งจะเก่งแค่ไหนก็เข้ามาเลยเออ damage นี่แน่นแล้วนะเพราะว่า skill เปล่งแสงจะเพิ่มค่าพลังตาม Max เอช พี ของตัวละครเซนโงคุด้วยไม่ได้เพิ่มแค่ เอช พี นะครับที่เพิ่มมา แสนแปดหมื่น เมื่อกี้ไม่ใช่แค่ เอช พี นะครับผม เอช พี ก็เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แสนแปดหมื่น แล้วก็ ถ้าเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองซึ่งมันน่าจะหูยเยอะอยู่นะประมาณเกือบแสนเลยนะครับผม ก็ถือว่าเยอะนะครับประมาณ สี่ถึงห้า หมื่นได้นะโอ้โหและนี่ก็ศัตรูเปล่งแสงมาแต่ก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ เอาล่ะได้เวลาเปิด cutscene กันบ้างแล้วเนคอสขอเปล่งแสงหน่อยแล้วกันเนี่ยฮะเพิ่ม buff มาดูสิ สี่แสนเจ็ดหมื่น แล้วเปล่งแสงไปหนึ่งทีเกราะแตกไป damage total อยู่ที่ สี่หมื่น ฮะมาแล้วนะครับ damage ตอนนี้มาแล้วแล้วก็โดน ไอ เอส ของคุซันไปอีกหนึ่งทีฮะก็จัดมาสิคุซันเออแรงหรือเปล่าไม่แรงอ่ะแปดร้อยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวคุซันเองดูนี่เองดูของจริงนะ โดน damage มา สามพัน กว่าครับแล้วก็อีก damage หนึ่งก็ สี่พัน แล้วตามด้วย skill ultimate cutscene นะครับผมอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย damage total ประมาณหมื่นกว่านะอ่าเปล่งแสงพระพุทธองค์มาฮะจังหวะนี้โดนคลื่นกระแทกแล้วก็หมัดกำปั้นทุบดินฮะเออตั้งหลายชื่อเหลือเกินมีแค่ skill เดียวนะ <laughs> เอาล่ะใกล้ถึงรอบของเนคอสแล้วนะตอนนี้มีทั้งหมดสิบสอง buff แล้วนะฮะสิบสาม buff เข้าไปเอาดิเออสิบสาม buff นะตอนนี้แล้วก็น่าจะเป็นสิบสี่ buff เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่โดนเตะไปฮะ มาดูรอบนี้ ขอแน่นๆได้ไหมตีปกตินี่เป็นหมื่นแล้วนะ เออ นี่ดูเพิ่มเลือดเท่าไหร่ห้าแสนเก้าแล้วเปล่งแสงอีกสี่แสนเก้าโอ้โห my god damage total ตอนนี้เปล่งแสงไปที่แสนสามครับ โคตรแรง นะ ไม่รู้ว่าจะแรงไปไหนนะ เปล่งแสงรอบนี้ เออ นี่ศัตรูเขาก็พยายามเพิ่ม debuff ให้เรานะฮะ debuff การโจมตีแบบไม่ค่อยโดนนั่นเองนะครับ หรือว่าการโดนลดค่าแม่นยำนั่นเองครับผม แต่ว่ารอบแรกเนี่ยโดนเยอะหน่อย แต่รอบที่สองไม่เยอะ นี่เองเป็นไง โจมตีปกติก็ถึงกับเกิดใหม่ไปแล้วฮะเซ็นโงคุของศัตรูขอแปลงร่างหน่อยแล้วกัน เพิ่งได้แปลงร่างแบบเต็มที่ดู damage นะฮะคุณผู้ชมฮะโอ้จอตูมเนี่ยฮะ damage total อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น เลยนะครับคุณผู้ชมครับแม่โคตรแรงเลย อันนี้แรงจริงนะ ไม่ได้อวยเลย เออ ขอแค่ว่าถ้าหากคุณผู้ชมสามารถทำแบบเนคอสได้นะ แน่นอนว่าถ้าหากศัตรูเลเวลหนึ่งร้อยก็ช่างนะฮะ สามารถสู้ได้ สู้ได้แบบสบายบรือเลย เออ แต่ขออย่างเดียวครับ ขอแค่ว่าเราไม่ถูกโจมตีในฮิตนั้นตายนั่นเอง ซึ่งการที่จะแก้ทางเซ็นโงคุเนี่ยมันง่ายมากๆเลยครับ แค่ทำ damage ให้เยอะกว่าอัตราการ heal ของเซ็นโงคุแค่นั้นเองครับ การแก้ทาง ซึ่งตัวแก้ทางง่ายๆก็ยังเป็นในส่วนของรุจิ New World Awakening นะครับผม แล้วก็ตัวละครโหนดดำนั่นเอง ถ้าหาก damage เขาแน่นก็สามารถฆ่าเซ็นโงคุได้เลยนะ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าหาก damage ไม่แน่น ตีมาเลย เออ เนี่ย เดี๋ยวเพิ่มเลือดให้ดูนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากๆสำหรับเซ็นโงคุ ข้อจำกัดของเขาแทบไม่มีเลยนะ คือข้อจำกัดในการเพิ่ม Max เอช พี ตัวละครตัวนี้ไม่มีครับคุณผู้ชมสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆ ไม่มี limit เลยครับนะ เพิ่มเป็นล้าน damage ก็เป็นล้านฮะ เพิ่มร้อยล้าน damage ก็ร้อยล้านฮะประมาณนี้เยอะมากๆเลย ซึ่ง damage เนี่ยมันจะเพิ่มตรงนี้ครับ เนี่ยไอ้ skill นี้นะ นี่เลยฮะคุณผู้ชมฮะ skill นี้เลยนะ นี่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออมันเพิ่ม damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะ heal เลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี แล้วก็เพิ่ม damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ไม่ได้เพิ่มให้แค่เซนโงคุครับ เพิ่มให้ทุกตัวในทีมของเราประมาณนี้ แน่นอนว่าเลือดเยอะ damage เน้นมากๆครับคุณผู้ชมฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจับต้องมากๆเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ หรือว่าผู้เล่นเก่าด้วยก็ได้ตัวละครตัวนี้ได้ทั้งคู่เลย แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ช่วงแรกจะเล่นลำบากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เขายังไม่มี damage นะ เขาช่วยได้แค่เรื่องการ heal นะครับผม ถ้าหาก หก ดาวเมื่อไหร่เขาจะ ulti ได้ทุกรอบ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการแบกด่านได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และถ้าตัวนี้ แปด ดาวเมื่อไหร่ไม่มีใครเอาเขาลงครับ คุณผู้ชมครับ ตัวนี้โหดมากๆนะสำหรับการผ่านด่านนะ แต่ว่าถ้าหากใน pvp เนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้าหากสามารถสร้างความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมได้เนคอสขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์เช่นเดิมนะครับผมคลิปนี้เนคอสขอตัวลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม